โอ้โหงานนี้ล่อทั้งฝนเลยครับ อืม ไม่ยอมหยุดครับเมื่อกี้บอกจะหยุด ฝนก็ไม่หยุดสักที จัดไป หนึ่งพอเด้อลูกพี่ ไม่ไปหรอก ความจนมันน่ากลัว ครับโดยมิมล้อเหล็ก ลงมาคุยกันก่อน <laughs> มาแล้ว แซก ตอนนี้ฝั่งนู้น ตกอย่างหนักครับนู้นนะ ตรงนี้เริ่มแบบบางๆครับ ยังวิ่งได้อยู่ คนถ่ายก็สู้ครับสู้ครับ <laughs> ฝนตกแดดออกก็ยังสู้อยู่ครับ ไม่สู้ก็อดตาย เออ ขออนุญาตใช้พลังซูมครับผม นี่ มืออาชีพครับมิมล้อเหล็กมืออาชีพ ไต่เต้ามาจากน่าจะ Mark Three นะครับ น่าจะขับ Mark Three มาก่อนนะครับน่าจะเป็นกับ Mark Three นะ ไม่แน่ใจ อ๋อ ตกตกหยุดหยุดครับ มาอีกแล้ว นี่เทียบกับคันคันนี้กับ นมเย็นนี่คนละเรื่องครับดูรอบ อันนี้น่าจะเฟืองท้ายสิบสี่หนึ่งครับ แปดรอบสอง อ่ะปาเนียว นี่เลิก เมาขุดมันเฉยเลยปาเนียวนี่ น่าจะไม่ค่อยเหลือแล้วเปล่า อ่ายังวิ่งได้อยู่ครับ นี่ถ้ามีบ่อดินยืน ขุด ก็พอขายได้นะแบบ แมคโครตัวเองหนึ่งคันรถดำสองคันเนี่ย วิ่งวันละสิบยี่สิบเที่ยว ก็พออยู่ได้นะ วิ่งแต่ทีมงานเจ้าของ สองคันไปรถสองคัน หางานเทวันละ สามสิบสี่สิบเที่ยว ก็อยู่ได้นะครับ มีบ่อยืนสัก สิบไร่ ขับดีครับคันนี้นิ่ม นิ่มนวลมาก อ๋อ ตอนนี้ก็มาแต่ลมนะครับตอนนี้ ฝนหายไปแล้ว โอ้ โดดดีแท้ อ้าวยังไงนี่ ไปหลัง บ่าวโอยทำไมมาก่อนนะ อืม บ่าวออยมัวไปจมหรือเปล่า ฝนก็หยุดแล้วครับตอนนี้ ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้ก็ โอ้ไม่อยากจะฟังไม่อยากจะอะไรแล้ว <laughs> ไม่จบไม่สิ้น บ่าวออยน่าจะไป อีกทางหรือเปล่าเนี่ยฮะ เนิบเนิบได้ครับ อ๋อว่าแล้วไม่รู้ที่เท ไปขายน้ำปลาอยู่ เจเร่ขายน้ำปลาอยู่ วันนี้ก็น่าจะได้สิบห้าเที่ยวได้อยู่ ลูกลังเม็ดใหญ่ไป ป่าตุงหมดง่วงก็สบายเลย ทำทำจอดจอดก็อยู่ได้ โอ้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  โอ้ เกียร์อะไรวะ ฮะ เกียร์หนึ่งป่ะ โอ้ ต่างกันเยอะเลย เกียร์หนึ่งโคตรเร็วเลยด้วย เจอกันใหม่นะพี่น้องอู้